สวัสดีค่ะ นี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ เนื่องในโอกาสต้อนรับปีใหม่ 2025 ทาง Global Firepower ได้ประกาศการจัดอันดับกำลังทางทหารโลกปี 2025 การจัดอันดับกำลังทางทหารโดย Global Firepower จะไม่นับรวมถึงอาวุธนิวเคลียร์ แต่จะจัดอันดับประเทศต่างๆ โดยพิจารณาจากกำลังรบที่พร้อมใช้งานในปัจจุบัน โดยประเมินจากปัจจัยกว่า 60 รายการ ครอบคลุมหมวดหมู่ต่างๆ ตั้งแต่ขนาดของกองทัพ สถานการณ์ทางการเงิน ขีดความสามารถด้านการส่งกำลังบำรุง และภูมิศาสตร์ เพื่อคำนวณค่าดัชนีกำลังอำนาจ Power Index ของแต่ละประเทศ ดังนั้นคลิปนี้เราจะมาดูประเทศที่ติดอันดับ 10 อันดับแรกของการจัดอันดับของ Global Firepower ว่าจะมีประเทศอะไรกันบ้าง พร้อมทั้งรายละเอียดและบทวิเคราะห์ของแต่ละประเทศกันค่ะ เริ่มจากอันดับที่ 10 คือประเทศอิตาลี ซึ่งยังคงรักษาอันดับเดิมจากปี 2024 จุดเด่นของอิตาลีคือมีอุตสาหกรรมทางการทหารที่มั่นคง อิตาลีมีกำลังทหารประจำการ 340,000 นาย ปัจจุบันใช้ระบบทหารอาชีพหลังจากการยกเลิกระบบเกณฑ์ทหารในปี 2004 อิตาลีมีกองกำลังเรือที่แข็งแกร่งในยุโรปใต้รวมกับสเปน โดยมีเรือบรรทุกเครื่องบิน 2 ลำและสามารถปฏิบัติการเครื่องบินยุคที่ 5 อย่าง F-35B จากเรือบรรทุกเครื่องบินได้ ทำให้เป็นประเทศที่ 3 ในโลกตะวันตกต่อจากสหรัฐและอังกฤษที่สามารถปฏิบัติการเครื่องบินยุคที่ 5 จากเรือบรรทุกเครื่องบินได้ บทบาทหลักของกองทัพอิตาลีในนาโต้คือการร่วมมือกับตุรกีและกรีซในคาบสมุทรบอลข่านเพื่อป้องกันไม่ให้รัสเซียขยายอิทธิพลจากทะเลดำสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และอิตาลียังเป็นฐานที่สำคัญในกรณีที่นาโต้เข้าไปมีส่วนร่วมในความขัดแย้งในแอฟริกา แม้จะมีภาพลักษณ์ว่ากองทัพบกค่อนข้างอ่อนแอ แต่กำลังทางบกของอิตาลีได้รับการประเมินว่าอยู่ในระดับใกล้เคียงกับฝรั่งเศส ซึ่งเป็นประเทศที่มีกองทัพบกที่แข็งแกร่งตามแบบของยุโรป อุตสาหกรรมทางการทหารของอิตาลีมีการพัฒนาอย่างมาก บริษัท Leonardo ซึ่งมีส่วนร่วมในการพัฒนาเครื่องบินยูโรไฟเตอร์เป็นบริษัทใหญ่อันดับ 2 ของอิตาลี และฟินแคนทิลีซึ่งเป็นบริษัทต่อเรือที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป เป็นผู้สร้างเรือรบหลักให้กับกองทัพเรืออิตาลี นอกจากนี้ยังมีบริษัทผู้ผลิตอาวุธปืนอย่างเบเรตต้าซึ่งมีชื่อเสียงจากปืน M9 และเบลนีที่มีชื่อเสียงจาก M4 รวมถึง Alenia Aermacchi ผู้ผลิตเครื่องบินฝึก M346 และ Agusta ผู้พัฒนาเฮลิคอปเตอร์โจมตี A129 Mangusta ทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นบริษัทของอิตาลี Oto Melara เป็นบริษัทอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่สำคัญอีกแห่งของอิตาลี ซึ่งได้รับการประเมินว่ามีเทคโนโลยีทัดเทียมกับ Rheinmetall ของเยอรมนี โดยมีชื่อเสียงจากปืน Oto Melara 76 มิลลิเมตร นอกจากนี้ Fiat ที่มีชื่อเสียงด้านรถยนต์ก็ผลิตรถหุ้มเกราะคุณภาพสูง และปัจจุบันกองทัพบกอิตาลีได้ใช้รถถัง C1 Ariete รุ่นที่ 3 เป็นรถถังหลัก ปัจจุบันอิตาลีมีรถถังหลักอาริเอเต้รุ่นที่ 3 ที่พัฒนาขึ้นเองจำนวน 200 คัน และมีแผนที่จะอัปเกรดรถถังผ่านโครงการ C2 อาริเอเต้ให้แล้วเสร็จภายในปี 2035 ต่อมาอันดับที่ 9 คือตุรกี มีคำกล่าวว่าชาวตุรกีทุกคนเกิดมาเป็นนักรบ ตุรกีเป็นหนึ่งในประเทศมหาอำนาจทางทหารในเอเชียตะวันตก ร่วมกับอิหร่านและอิสราเอล และมีกำลังพลมากเป็นอันดับ 2 ในนาโต้รองจากสหรัฐอเมริกา ตุรกีมีกำลังทหารประจำการ 355,200 นาย และกำลังกึ่งทหาร 150,000 นาย รวมเป็นกำลังพลประมาณ 500,000 นาย สาเหตุที่ตุรกีต้องการรักษากองกำลังขนาดใหญ่เนื่องจากสภาพภูมิประเทศของประเทศ ตุรกีตั้งอยู่ในคาบสมุทรบอลข่านซึ่งได้ชื่อว่าเป็นดินแดนระเบิดพลังงานของยุโรป อีกทั้งยังมีความตึงเครียดทางประวัติศาสตร์กับรัสเซีย และล้อมรอบด้วยตะวันออกกลางที่เปรียบเสมือนระเบิดเวลา หากไม่สามารถรักษากองกำลังที่เข้มแข็งไว้ได้ ก็อาจถูกดึงเข้าไปพัวพันกับความขัดแย้งภายนอกได้ทุกเมื่อ โดยไม่เป็นไปตามเจตจำนงของประเทศ อย่างไรก็ตามแม้ว่าในปี 2024 ตุรกีจะมีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่ 17 ของโลก แต่เมื่อเทียบกับขนาดของกองทัพที่ใหญ่มาก เศรษฐกิจยังไม่แข็งแกร่งพอ ทำให้อาวุธยุทโธปกรณ์หลายอย่างล้าสมัยและต้องพึ่งพาความช่วยเหลือทางทหารจากสหรัฐ ซึ่งให้การสนับสนุนทางด้านการเงินมากกว่า 100 ล้านดอลลาร์ต่อปี และความช่วยเหลือทางทหารอื่นๆ นอกเหนือจากนั้นรัฐบาลตุรกีตระหนักดีว่าปัญหาทางอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ล้าสมัย จึงทุ่มเทความพยายามอย่างมากในการปรับปรุงและพัฒนาอาวุธของตนเอง ผลจากความพยายามนี้ได้แก่รถถังอันไตที่พัฒนาโดยบริษัทออโตคาร์ของตุรกี โดยได้รับการสนับสนุนการออกแบบและเทคโนโลยีจากบริษัทฮุนไดโรเทมผู้พัฒนารถถัง K2 Black Panther ของเกาหลีใต้ ปืน T155 ที่พัฒนาจาก K9 ของเกาหลีใต้ เฮลิคอปเตอร์โจมตี T129 ที่พัฒนามาจาก A129 ของอิตาลี เครื่องบินไคที่กำลังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนา และโดรนบารักทาที่กลายเป็นสินค้าขายดีระดับโลก ปัจจุบันความพยายามในการปรับปรุงกองทัพของรัฐบาลอิตาลีได้รับการประเมินว่าประสบความสำเร็จอย่างเห็นได้ชัด และกำลังก้าวขึ้นไปสู่ดาวรุ่งในตลาดอุตสาหกรรมป้องกันประเทศระดับโลก ต่อมาอันดับที่ 8 คือญี่ปุ่น งบประมาณกลาโหมของญี่ปุ่นในปี 2025 ตั้งไว้ที่ 51.1 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้น 9.4% จากปีที่แล้ว ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ ในปี 2024 ญี่ปุ่นซึ่งมีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 4 ของโลกได้รับการประเมินว่ากำลังเริ่มการติดตั้งอาวุธอีกครั้งอย่างจริงจัง นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 โดยอาศัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง ในปีนี้กองกำลังภาคพื้นดินมีแผนจะจัดหารถถัง 224 คัน และรถหุ้มเกราะ 204 คัน กองกำลังทางทะเลจะจัดหาเรือพิฆาตติดตั้งระบบ Aegis 2 ลำ และเรือฟริเกต 16 ลำ ส่วนกองกำลังทางอากาศจะจัดหาเครื่องบินรบยุคที่ 5 จำนวน 125 ลำ เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า 12 ลำ เครื่องบินลาดตระเวนทางทะเล 60 ลำ และเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ 3 ลำ อย่างไรก็ตามการประเมินกำลังทางทหารในปี 2025 ยังไม่ได้สะท้อนการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ และเนื่องจากประเทศอื่นๆ ก็เพิ่มการลงทุนด้านการทหารเช่นกัน ทำให้ญี่ปุ่นตกจากอันดับที่ 7 ในปี 2024 มาอยู่ในอันดับที่ 8 ในปี 2025 ญี่ปุ่นมีกำลังทางทหารประจำการประมาณ 250,000 นาย และกำลังกึ่งทหาร 25,000 นาย รวมเป็นกำลังพลทั้งหมดประมาณ 280,000 นาย มียานยนต์หุ้มเกราะรวมถึงรถถังและรถหุ้มเกราะ 1,600 คัน อากาศยาน 1,600 ลำ เรือดำน้ำ 22 ลำ โดยมีแผนจะเปลี่ยนเรือดำน้ำทั้งหมดเป็นรุ่นใหม่ภายในปี 2029 ในอดีตกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นส่วนใหญ่ถูกจัดวางกำลังไว้ตอนบนในพื้นที่ฮอกไกโด ซึ่งมีกรณีพิพาทกับรัสเซีย แต่ปัจจุบันเนื่องจากข้อพิพาทเรื่องหมู่เกาะเซนกุกุกับจีนที่ทวีความรุนแรงขึ้น การจัดวางกำลังจึงมุ่งเน้นไปที่พื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งมีเกาะคิวชูและโอกินาวาตั้งอยู่ อันดับที่ 7 คือฝรั่งเศส ฝรั่งเศสได้ลดขนาดกองทัพลงตั้งแต่สิ้นสุดสงครามเย็น แต่สถานการณ์เปลี่ยนไปอย่างมากหลังเกิดสงครามรัสเซียและยูเครน ลักษณะเด่นของกองทัพฝรั่งเศสคือนโยบายการพัฒนาอาวุธด้วยตนเอง ไม่พึ่งพาอาวุธจากประเทศอื่น ด้วยนโยบายนี้ทำให้ประเทศฝรั่งเศสผลิตอาวุธส่วนใหญ่ได้เอง จึงเป็นจุดเด่นที่สำคัญที่สุด หลังจากเกิดสงครามยูเครน ฝรั่งเศสได้ทุ่มงบประมาณกลาโหม 50% ไปกับการเพิ่มความสามารถทางทหาร และเพิ่มงบประมาณด้านการปฏิบัติการอย่างมาก เพื่อปรับปรุงสวัสดิการของทหาร กองทัพฝรั่งเศสมีกำลังทหารประจำการ 200,000 นาย และกำลังกึ่งทหาร 150,000 นาย รวมเป็นกำลังพลทั้งหมดประมาณ 350,000 นาย ฝรั่งเศสผลิตยานยนต์ทางทหาร อาวุธปืน เรือรบ และอากาศยานคุณภาพสูงเองภายในยุโรป เป็นหนึ่งใน 6 ประเทศที่มีเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ โดยได้รับการประเมินว่ามีกำลังทางบก ทางอากาศ และทางเรือที่สมดุล อันดับที่ 6 คือสหราชอาณาจักร สหราชอาณาจักรมีกำลังทหารประจำการประมาณ 180,000 นาย แม้จำนวนทหารจะดูน้อย แต่ส่วนใหญ่เป็นนายทหารและทหารชั้นยอด โดยมีการจัดโครงสร้างองค์กรที่สามารถเพิ่มขนาดกองทัพได้อย่างรวดเร็วในยามวิกฤต ด้วยเหตุนี้เองกองทัพอังกฤษจึงได้รับการประเมินว่ามีขีดความสามารถในการรบที่ยอดเยี่ยมแม้จะมีกำลังพลน้อย ด้วยความที่เป็นประเทศเกาะเช่นเดียวกับญี่ปุ่น จึงมีกองทัพเรือที่แข็งแกร่ง โดยมีกองเรือบรรทุกเครื่องบินที่ทรงพลังซึ่งมีเรือบรรทุกเครื่องบิน2ลำเป็นศูนย์กลางและมีชื่อเสียงในด้านความสามารถในการปฏิบัติการต่อต้านเรือดำน้ำที่ยอดเยี่ยม อย่างไรก็ตามสหราชอาณาจักรถูกประเมินว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากการลดกำลังทางทหารหลังสงครามเย็น ต่างจากฝรั่งเศสที่แม้จะลดกำลังทางทหารแต่ยังคงลงทุนในการพัฒนาอาวุธอย่างต่อเนื่องและได้รับการสนับสนุนจากรัฐในการส่งออกอาวุธทำให้รักษาขีดความสามารถในการผลิตอาวุธไว้ได้แต่สหราชอาณาจักรกลับถูกประเมินว่ามีศักยภาพด้านอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศลดลงอย่างมากเมื่อเทียบกับอดีต แม้ว่าสหราชอาณาจักรเคยเป็นประเทศที่ผลิตปืน K92A อันทรงพลังได้เองแต่ปัจจุบันต้องนำเข้าปืน RCH 155 มม.จากเยอรมนีและโรงงานของ BAE ที่เคยผลิตรถถัง Challenger 2 ก็ถูกควบรวมกับบริษัทอื่นเนื่องจากไม่มีการผลิตรถถังอีกต่อไปหลังสิ้นสุดสงครามเย็นกองทัพอังกฤษได้ยุติการใช้รถถัง Chieftain จำนวนประมาณ 900 คันภายในปี 1995 และรถถัง Challenger 1 จำนวน 420 คันที่ใช้งานจนถึงปี 2001 โดย 402 คันถูกขายกับจอร์แดน จากนั้นได้จัดหารถถัง Challenger 2 จำนวน 386 คัน แต่ปัจจุบันรถถัง 43 คันถูกประเมินว่าไม่สามารถใช้งานได้เนื่องจากเสื่อมสภาพ 14 คันถูกส่งไปยังยูเครน เหลือใช้งานอยู่ประมาณ 227 คัน ในจำนวนนี้มีเพียง 148 คันที่กำลังอัปเกรดเป็น Challenger 3 ปัญหาคือโรงงานที่เคยผลิต Challenger 2 ไม่มีอยู่อีกต่อไป ทำให้การที่อังกฤษจะกลับมาผลิตรถถังอีกครั้งต้องใช้เวลานานหรือต้องร่วมมือกับประเทศอื่นในการผลิต
들어갑니다.
อันดับที่ 5 คือเกาหลีใต้
보병사단과 제20기계화 보병대를
เกาหลีใต้มีลักษณะทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เป็นเอกลักษณ์
국방부의 기본계획에 따라 제8기계화 보병사단을
คือ ถูกล้อมรอบด้วยประเทศมหาอำนาจอย่างจีนญี่ปุ่นและรัสเซีย
계약 제2기계화 보병사단을 만들 예정이었습니다.
อีกทั้งอยู่ในสภาพหยุดยิงกับเกาหลีเหนือ
보병사단인 8사단
โดยที่สงครามยังไม่สิ้นสุดอย่างเป็นทางการ
6사단 완성받으면서
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสงครามเกาหลีเกาหลีใต้ไม่มีรถถังแม้แต่คันเดียว
초기에 보병사단 단순 수밖에 없었습니다.
ทำให้ทหารต้องต่อสู้กับรถถังของกองทัพเกาหลีเหนือด้วยระเบิดมือและการเข้าประชิดตัว
하지만 2016년부터 2018년 사이 기아 제11사단이 제20기계화 사단을
จากประสบการณ์อันน่าเจ็บปวดนี้จึงได้มีการลงทุนอย่างมากในการผลิตอาวุธด้วยตนเอง
제8사단이 제21기계화 보병사단을 분대하면서 그때부터
ปัจจุบันเกาหลีใต้สามารถผลิตอาวุธได้เกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นรถถัง
88기계화 보병사단과 제11기계화 보병사단이 늘었습니다.
รถหุ้มเกราะ
그렇게 되면서
ขีปนาวุธเครื่องบินรบ
기존에 확보돼 있던 기계화 보병사단의
เรือดำน้ำ เรือรบและ
3개의 기동사단을 보유하게 되었고
ระบบป้องกันภัยทางอากาศ
자연스럽게
ลักษณะเด่นของกองทัพเกาหลีใต้
제4군단이
คือมีการเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดระหว่างสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการป้องกันประเทศของรัฐ
다른 군단에 비해 군단으로서의 됩니다. 여기에 더해 제3군단에 속해 있던
กับบริษัทอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเอกชน
제2보병사단을 공동사단으로
ทำให้สามารถรับเทคโนโลยีใหม่ๆได้อย่างรวดเร็ว
제2작전사령부 예하 경리여단이
และด้วยสถานการณ์การเผชิญหน้ากับเกาหลีเหนือทำให้การผลิตอาวุธที่พัฒนาขึ้นเองมีปริมาณการผลิตที่แน่นอนใน
기존의 203기병여대 2사단으로 제2신속대응사단으로 개편하여
ระดับหนึ่ง
출범하게 됩니다.
ส่งผลให้ ราคาอาวุธถูกลง
내전이 끝난 가운데는 기계화
นอกจากนี้เกาหลีใต้เป็นประเทศเดียวในโลกตะวันตกที่มีระบบการผลิตที่สามารถผลิตอาวุธได้ทุกประเภท จนได้รับฉายาว่าเป็นคลังแสงของโลกตะวันตก ปัจจุบันเกาหลีใต้ครองอันดับ 2 ในตลาดการต่อเรือโลกรองจากจีน และได้รับการประเมินว่ามีความสามารถในการต่อเรือคุณภาพสูงเป็นอันดับหนึ่ง จนได้ทำสัญญาซ่อมเรือรบของสหรัฐอเมริกา เกาหลีใต้มีกำลังทหารประจำการ 600,000 นาย และกำลังกึ่งทหาร 120,000 นาย รวมเป็นกำลังพลทั้งหมดประมาณ 720,000 นาย และเนื่องจากผู้ชายส่วนใหญ่ผ่านการเกณฑ์ทหารทำให้ในยามฉุกเฉินสามารถระดมพลได้ประมาณถึง 4 ล้านคน กองทัพเกาหลีใต้มีปืนใหญ่ประมาณ 8,000 กระบอก รถถังจำนวน 2,200 คัน โดยเป็นรถถัง K2 จำนวน 400 คัน มีขีปนาวุธควนหมู่ 5 ที่ได้รับฉายาว่าเป็นจรวดอสูร เนื่องจากบรรทุกหัวรบขนาด 8 ตัน และมีระบบป้องกันภัยทางอากาศและเครื่องบินรบที่พัฒนาขึ้นเอง โดยเป็นที่ทราบกันดีว่าขีปนาวุธควนหมู่สามารถดัดแปลงเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลได้หากลดขนาดหัวรบลง ล่าสุดเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพเรือมีแผนจะจัดหาเครื่องบินลาดตระเวนทางทะเล P-8A Poseidon จำนวน 6 ลำ การพัฒนาเรือดำน้ำขนาด 3,600 ตันเสร็จสิ้นและอยู่ระหว่างการผลิต รวมทั้งกำลังดำเนินโครงการเรือพิฆาตรุ่นใหม่ อันดับที่ 4 คืออินเดีย อินเดียซึ่งมีประชากรมากที่สุดในโลกโดยแซงหน้าจีนมีกำลังทหารประจำการ 1.45 ล้านคน กำลังกึ่งทหาร 2.5 ล้านคน รวมเป็นกำลังพลทั้งสิ้นประมาณ 4 ล้านนาย เมื่อพิจารณาลักษณะของกองทัพอินเดียพบว่ามีศักยภาพสูงในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แต่มีความไม่สมดุลของเทคโนโลยีที่รุนแรง และบุคลากรที่มีความสามารถสูงจำนวนมากของอินเดียได้ย้ายไปต่างประเทศและไม่กลับมา ซึ่งเป็นการสูญเสียระดับชาติที่สำคัญ อินเดียได้พัฒนาด้านการทหารหลายด้านอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านอวกาศและขีปนาวุธ โดยในปี 2022 ได้พัฒนาเรือบรรทุกเครื่องบินของตนเอง และในปี 2024 ประสบความสำเร็จในการทดลองขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงพิสัยไกลที่มีความเร็ว 6 มัค ทำให้กลายเป็นประเทศที่มีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ปัจจุบันอินเดียกำลังผลิตปืน K9 ของเกาหลีใต้ภายใต้ใบอนุญาต และกำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนาเครื่องบินรบของตนเอง เพื่อเสริมสร้างกำลังทางอากาศจนกว่าการพัฒนาเครื่องบินรบของตนเองจะเสร็จสิ้น อินเดียได้ตกลงที่จะซื้อเครื่องบินรบราฟาของฝรั่งเศสเพิ่มอีก 26 ลำ และเรือดำน้ำชั้นสกอร์เปียนอีก 3 ลำ เรือดำน้ำชั้นสกอร์เปียนซึ่งเป็นที่รู้จักกันว่าสามารถดำน้ำได้นานกว่าเรือดำน้ำรุ่นก่อนหน้านี้กำลังถูกต่อที่มุมไบของอินเดียด้วยความช่วยเหลือจากฝรั่งเศส ข้อสังเกตที่น่าสนใจในการเสริมสร้างกำลังป้องกันประเทศของอินเดียคือ อินเดียซึ่งเคยนำเข้าอาวุธส่วนใหญ่จากรัสเซียกำลังหันมาพัฒนาอาวุธเองและกระจายการนำเข้าอาวุธจากหลากหลายประเทศมากขึ้น อันดับที่ 3 คือจีน จีนได้ทุ่มเทความพยายามอย่างมากในการทำให้กองทัพทันสมัยมากขึ้น โดยอาศัยพลังทางเศรษฐกิจในฐานะเป็นประเทศที่มี GDP ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลก ปัจจุบันเทคโนโลยีทางทหารของจีนได้พัฒนาอย่างมากในเกือบทุกด้าน ทั้งเครื่องบินรบ AI หุ่นยนต์ ขีปนาวุธ โดรน และเรือรบ และจากอาวุธที่เปิดเผยล่าสุดดูเหมือนว่าจีนกำลังก้าวพ้นจากการเป็นเพียงผู้ลอกเลียนแบบอาวุธของสหรัฐและรัสเซีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่ก่อนหน้านี้จีนทุ่มเททรัพยากรไปกับการพัฒนาขีปนาวุธพิสัยกลางและไกล
Defense technology.
รวมถึงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง
Among the highlights was an unmanned amphibious platform that combines versatility and innovation.
ตามยุทธศาสตร์ การปฏิเสธการเข้าถึง ซึ่งเน้นการป้องกัน แ ต่ปัจจุบันดูเหมือนว่าจุดเน้นได้เปลี่ยนไปสู่การพัฒนาอาวุธเชิงรุกมากขึ้น โดยเฉพาะในด้านโดรน จีนได้พัฒนาโด รนหลากหลายรูปแบบไปจนถึงโดรนที่
This low-capability system, developed by the Chinese South
สามารถบินได้ไกลกว่า
Group Corporation,
1,000 กิโลเมตร
caters to a broad spectrum of amphibious missions.
และเราสามารถเห็นได้ว่ามีการพัฒนายุทธศาสตร์ทางทหารใหม่ๆ ควบคู่ไปกับการพัฒนาเหล่านี้ นั่นคือยุทธวิธีทางอากาศของกองทัพจีนจะมุ่งเน้นการ ปฏิบัติการร่วมกันระหว่างอากาศยาน
Its design supports various forces,
แบบมีคนขับ
including coastal defense units, the Marine Corps, and special operations teams.
กับไร้คนขับ โดยใช้โดรนและ AI การรับรู้สถานการณ์แบบเรียลไทม์และการวิเคราะห์สถานการณ์สนามรบด้วย AI เพื่อเพิ่มขีดความสามารถและความเร็วในการทำ
The platform's ability to perform diverse tactics demonstrates its value for future military operations.
สงคราม และเพื่อทดสอบยุทธวิธีเหล่านี้จึงมีการ พัฒนาโดรนต่างๆเช่น J-36 ซึ่งเป็นโดรนความเร็วเหนือเสียงที่เพิ่งเปิดเผยเมื่อเร็วๆนี้ แนวทางนี้มีทิศทางเดียวกับโครงการรบทางอากาศ
An all-star exhibit is the vehicle-mounted biomarking system made in
รุ่นต่อไปของกองทัพอากาศสหรัฐ ซึ่งอยู่บนพื้นฐานแนวคิดระบบรบแบบบูรณาการผ่านเครือข่าย
J-E.
ซึ่งแสดงให้เห็นว่าโดรนไร้คนขับจะมีบทบาทสำคัญอย่างมากในการพัฒนาระบบการรบ
This technology leverages artificial intelligence to coordinate a fleet of drones or other unmanned vehicles offensive or defensive operations.
และยุทธศาสตร์ใหม่ๆ ดังนั้นคาดการณ์ว่าใน ปี 2025 มีความเป็นไปได้สูงมากที่จะมีอาวุธใหม่ๆ ที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์นี้ของจีนปรากฏให้เห็นมากขึ้น ต่อไปคืออันดับที่ 2 คือรัสเซีย ปัจจุบันหลังจากที่ทรัมป์ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดี ความสนใจกำลังมุ่งไปที่ว่าสงครามในยูเครนจะเป็นอย่างไรต่อไปสำหรับกำลังทหารของรัสเซียสิ่งที่เราควรพิจารณาไม่ใช่กำลังทหารในปัจจุบัน แต่เป็นรัสเซียหลังสงครามยูเครน โดยในขณะนี้เมื่อสงครามยูเครนยืดเยื้อโรงงานอาวุธเดิมของรัสเซียได้เริ่มกลับมาผลิตอีกครั้งและมีขนาดใหญ่ขึ้น และเราสามารถคาดการณ์ได้ว่าหลังสงครามความสัมพันธ์กับยูเครนและนาโตจะยากที่จะกลับมาสู่บรรยากาศที่สันติ นี่หมายความว่าการลงทุนด้านการทหารของรัสเซียจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังสงครามยูเครนสิ้นสุดลง ดังนั้นมีความเป็นไปได้สูงมากที่กำลังทหารของรัสเซียในอนาคตจะเพิ่ม ขึ้นอย่างมากกว่า
Moscow putting on a huge show of force.
ปัจจุบัน และอาจก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจทางทหารในรูปแบบที่แตกต่างจากเดิม
Land, air,
อันดับที่ 1 คือสหรัฐอเมริกา คงไม่มีใครเห็นต่างว่าสหรัฐอเมริกายังคงรักษาตำแหน่งมหาอำนาจทางทหารอันดับหนึ่งของโลกต่อไป แต่ในช่วงทศวรรษ 1990 หลังสงครามเย็นสิ้นสุดลง สหรัฐได้วางยุทธศาสตร์ที่จะเอาชนะสงครามพร้อมกันทั้งสองแห่ง คือในตะวันออกกลางและเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือ ด้วยเทคโนโลยีและกำลังทหารที่เหนือกว่าอย่างท่วมท้น อย่างไรก็ตาม ตามที่ศาสตราจารย์พอล เคนเนดีที่เขียนในหนังสือ The Rise and the Fall of the Great Power กล่าวว่าการขยายกำลังทหารที่มากเกินไปเป็นสาเหตุหลักของการล่มสลายของมหาอำนาจในประวัติศาสตร์ มีการประเมินว่าสหรัฐกำลังประสบผลกระทบจากการขยายกำลังทหารที่มากเกินไป เช่นเดียวกับจักรวรรดิอื่นๆในประวัติศาสตร์ หลังจากที่ต้องทำสงครามในอิรักและอัฟกานิสถานเป็นเวลานาน ในปี 2012 รัฐบาลโอบามาได้ปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์จากการชนะสงครามสองแห่งเป็นยุทธศาสตร์ One Plus คือชนะหนึ่งสงครามและยับยั้งอีกหนึ่งสงคราม และสงครามหนึ่งที่ตั้งเป้าไว้นั่นก็คือกับจีน จากรายงานขีดความสามารถในการทำสงครามของกองทัพสหรัฐที่เปิดเผยโดยมูลนิธิ Heritage ในปี 2022 พบว่า ยกเว้นนาวิกโยธินและอาวุธนิวเคลียร์แล้ว โดยรวมขีดความสามารถในการทำสงครามลดลง ดังภาพที่ได้เห็น โดยกองทัพเรือมีการประเมินว่าต้องการเรือรบ 400 ลำและเครื่องบิน 624 ลำ แต่ปัจจุบันมีเรือรบเพียง 298 ลำ และคาดว่าจะลดลงเหลือ 280 ลำในปี 2037 ในขณะที่จีนมีเรือรบ 370 ลำในปัจจุบัน และคาดว่าจะเพิ่มเป็น 400 ลำในปี 2025 ด้วยเหตุนี้จึงมีการประเมินขีดความสามารถในการทำสงครามของกองทัพเรือว่าอ่อนแอ ส่วนกองทัพอากาศนั้นมีเครื่องบินรบเพียง 1,000 ลำ คือ 86% จากความต้องการ 1,200 ลำ สำหรับการปฏิบัติการ และเครื่องบินส่วนใหญ่เก่าและล้าสมัย ขาดนักบินถึง 650 คน และชั่วโมงฝึกบินไม่เพียงพอ จึงได้รับการประเมินว่าขีดความสามารถในการทำสงครามอยู่ในระดับอ่อนแอมาก จริงๆ แล้วเหตุผลที่กองทัพเรือสหรัฐทำสัญญาซ่อมเรือกับบริษัทต่อเรือของเกาหลีใต้ ก็เพราะความสามารถในการต่อเรือและซ่อมเรือของสหรัฐในปัจจุบันต่ำมาก แม้งบประมาณกลาโหมของสหรัฐจะดูมาก แต่ปัจจุบันสหรัฐมีฐานทัพทั่วโลกถึง 800 แห่ง โดยแต่ละฐานมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการเฉลี่ยมากกว่า 200 ล้านดอลลาร์ต่อปี และมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายในการจัดซื้ออาวุธที่สูงเกินไป เนื่องจากการพัฒนาอาวุธนำโดยบริษัทเอกชน แม้ว่าจะมีบริษัทนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาในอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศ แต่ราคาอาวุธของสหรัฐที่แพงนั้นมีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับผลประโยชน์ของบริษัทเอกชน เมื่อเทคโนโลยีขั้นสูงกลายเป็นสิ่งที่แพร่หลายมากขึ้น แม้จะเป็นอาวุธที่มีสมรรถนะใกล้เคียงกันเมื่อเทียบกับจีนหรือรัสเซีย แต่ค่าใช้จ่ายที่สหรัฐจ่ายให้กับบริษัทอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของตนนั้นสูงเกินไป และเมื่อพิจารณาค่าใช้จ่ายในการดำเนินการฐานทัพทหารในต่างประเทศ ปัญหาที่สหรัฐกำลังเผชิญคือ แม้จะมีงบประมาณทางทหารมาก แต่การรักษาความได้เปรียบทางเทคโนโลยีอย่างท่วมท้นเหมือนในอดีตนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไป จากคำพูดของทรัมป์ที่ผ่านมาดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจปัญหาเหล่านี้ดี แต่มีความน่าสนใจอย่างยิ่งก็คือว่า หลังจากที่เขาเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดี เขาจะสามารถลดอิทธิพลของกลุ่มที่เรียกว่า Deep State ซึ่งประกอบด้วยบริษัทอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและกลุ่ม Neocon ที่มีอิทธิพลต่อนโยบายของสหรัฐได้จริงตามที่เขาพูดหรือไม่ และนี่ก็คือ 10 อันดับแรกกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดของโลกในปี 2025 เนื่องจากระยะนี้ทางช่องถูกจำกัดการเข้าถึงโดยไม่ทราบสาเหตุ ดังนั้นฝากท่านผู้ชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์เพื่อให้มีการเข้าถึงให้ได้มากขึ้นนะคะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่องทุกช่องทางค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ